คนนู้นก็ดึงคนนี้ก็ดึง
จะเข้า
จิกหน้าไว้
ตัวพี่อีกน้อยนิดหนึ่ง คนโน้นก็ดึง คนนี้ก็เหนียว พี่อยากจะผูก แถว ให้มันเป็นแนวยาวๆให้เมียสาวไม่แยกกันอยู่จะได้ ไม่ถูกขับเคี่ยว กิ่งขจรมาอยู่ ห้องซ้ายวันเรือนไม่ย้ายห้องขวา
จะได้เขาไหมเนี่ย
ห้องที่สองรองลงมา แม่เพชรชนางอยู่เดียว
จริงนะ
ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์ พี่จะไม่คิดไปไหน
ไม่ไปไหนใช่ไหม
จะอยู่กับน้องเพียงใจ
โอ้วันหยุด
พี่ จะไม่คิดไปเที่ยว คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมีย คนนี้ ก็เมีย โอ้
โอ้
เมีย
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ตาเตอเสียหมด
พี่จอนจัดการเอง ไปเข้าห้องกันเลยไหมล่ะ
จะแย่แล้วเนี่ย
เขามีตั้ง4 คน
เป็นไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
เมีย เมียเป็นคอกเลย
เฮ้ย
คน
เมียหลายคนเลย
มาหลายคนเลย เวียนหัวเลย จ้ะจ้ะ
อย่าลืมสร้างคอกม้านะคะ
สงสัยตอนเป็นม้าใช่ไหม
ครับ
คงเมาแหละ ม้าเมาไง
จ้ะ มันไม่มีอะไรดีหรอก
คนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมียที่จะเฉลี่ยกันไปนอน ถ้าคืนไหน เวรใครก่อนก็ต้องดูกันตอนไฟเขียว สำหรับแม่กิ่งขจรที่คงจะนอนด้วยไม่ได้ หนุ่มๆแถวนี้สนใจ สอนรามจะ มาเอี่ยว เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามาปน
โอ้โห เรียกอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวอยู่ร้านหอยทอดนะครับ
หน้าวัดอะหน้าวัดอะ
โอ้มาหมดเลย
วินมอไซค์อะ
โอ้ หลายคันเลย
กรรมการ
ไปเรียกเขาทำไมล่ะเขา
โอ้แค่หน้าวัดก็พอไม่ต้องถึงเดือดร้อนกรรมการนะแฮะ
ขายดอกไม้
เอาเชิญหนุ่มๆเข้ามา ปน เอา10 คน บาทเดียว
โอ้โห รถใครมาก็เลย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง